สวัสดีครับ ผมเดย์พรีเมียมครับ วันนี้ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้าแนะนำตัวนะครับ ลูกค้าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ
ครับ น้องน้ำนะครับ มาจากไหนครับ
มาจากลพบุรีค่ะ
มาจากลพบุรีนะครับ วันนี้ออกรถรุ่น
เอ่อ
4 ประตู
สี่ประตูยกสูงค่ะ
4 ประตูยกสูงนะครับ สีดำตัวนี้จะเป็นรุ่นHighlander LDA นะครับ แล้ววันใช้แคมเปญดาวเท่าไหร่ครับ วันนี้จ่ายตังค์เท่าไหร่นะครับ
วันนี้จ่าย32,000ค่ะ
32,000ก็คือดาว 29,000แล้วก็ป้ายแดง 3,000 บาทนะครับ วันนี้ใช้เงินออกรถนี่นิดเดียวนะครับทำไมถึงเลือกอีซูซุครับ
ชอบค่ะทรงมันสวยค่ะแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ต้องสวยเนาะ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับพี่เดย์บริการเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ วันแรกก็ไปส่ง หอเลย
ครับผมนะครับ
ค่ะ
คือน้องน้ำเนี่ยคือขึ้นมานั่งวินมาเลย ขึ้นวินมาอีซูซุแล้วก็มาจองรถเลยนะครับ แล้วก็ผมก็เลยบริการให้ส่งกลับบ้านนะครับผมลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจอีซูซุป้ายแดงเบอร์โทร 0933659463 เดย์และลูกค้าลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ